รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา บ่ายโมงครึ่ง ทางททบ 5 สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทร 081-715-9551 ถึง 3 ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา บ่ายโมงครึ่ง ติดตามกันได้ค่ะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือนะคะเพียงท่านติดต่อเข้ามาค่ะที่ทางททบ 5นะคะทีวีสาธารณะเพื่อความมั่นคงแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยเราพร้อมนะที่จะรับเรื่องราวทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนช่องทางการติดต่อสื่อสารกับเราง่ายมากนะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอตอนนี้ 0817159551 ถึง 3 อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านจดบันทึกเอาไว้เลยนะฮะบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือก็ได้หรือว่าจะติดต่อกันผ่านทางไลน์ก็ได้ค่ะเรามี QR code ขึ้นให้หน้าจอนะฮะ SISTV5 นะฮะก็สามารถส่งคลิปวิดีโอปัญหาความเดือดร้อนนะฮะข้อมูลส่งเข้ามาได้หรือว่าพิมพ์แชทนะฮะผ่านทาง Facebook นะฮะของ TV5 ได้ค่ะแล้วก็วันนี้หลายเรื่องทีเดียวที่จะต้องช่วยกันเรื่องแรกนะฮะท่านผู้ชมคะไปเที่ยวหรือว่าไปให้เขาหลอกก็ไม่รู้เหมือนกันลูกทัวร์นะฮะรวมตัวกันมาร้องเรียนผ่านทางรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์บอกว่าอยากให้บริษัทออกมารับผิดชอบกรณีซื้อทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศปรากฏว่าไม่ได้เที่ยวตามโปรแกรมทัวร์ไม่ตรงปกว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วนี่ก็ใกล้จะปิดเทอมนะฮะหลายคนก็กำลังเร่งซื้อทัวร์กันอยู่ฟังเรื่องนี้ก่อนตัดสินใจซื้อทัวร์ของบริษัทไหนๆก็ตามนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่จะต้องช่วยเหลือกันก็คือเรื่องของผู้เสียหายที่ส่งรถยนต์ไปซ่อมนะฮะเคลมประกันปรากฏว่าบริษัทที่ซ่อมรถไม่ยอมคืนรถให้อ้าวทำได้เหรอคะเรื่องนี้นะต้องปรึกษากันในแง่ของข้อกฎหมายแล้วก็หาวิธีการช่วยเหลือกันด้วยค่ะแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะเรื่องที่เกิดขึ้นนะถูกหลอกให้เซ็นหนังสือนะท่านผู้ชมคะจะเซ็นหนังสืออะไรนะฮะเขามีหลักให้ด้วยนะฮะว่าเพื่อความปลอดภัยของท่านต้องทำอย่างไรนะหรือแม้แต่กรณีขายฝากที่ดินไม่ส่งดอก4 เดือนจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะมีการขอยืมโฉนดไปจำนองนะฮะและผลที่ตามมาเราก็ต้องเตรียมรับด้วยทั้งหมดนี้นะฮะท่านผู้ชมเราจะได้รับคำตอบในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์แน่นอนและถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาก็สามารถติดต่อเข้ามาตอนนี้นะฮะสอบถามกันได้เรื่องแรกวันนี้ค่ะท่านผู้ชมครับเราจะไปเรื่องของลูกทัวร์ค่ะร้องเรียนเข้ามานะคะบอกว่าไปเที่ยวแล้วปรากฏว่าไม่เป็นไปตามโปรแกรมที่โฆษณากันเอาไว้นะฮะเราก็ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกันค่ะซ้ายมือท่านแรกนะคะเป็นหน่วยงานรัฐที่รับผิดชอบโดยตรงเลยค่ะ ก็คือในส่วนของทางท่านผอ.นิธิวัฒน์ ศรีสวัสดิ์นะคะท่านเป็นนายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะคะสาขาภาคกลางของกรมการท่องเที่ยวสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านที่2เป็นตัวแทนผู้เสียหายนะคะก็คือคุณนิ่มค่ะสวัสดีค่ะคุณนิ่ม
สวัสดีค่ะ
ท่านที่3นะคะก็คือท่านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์ค่ะ พร้อมกันนี้ยังมีอีก2ท่านนะคะที่เป็นตัวแทนผู้เสียหายด้วยก็คือคุณปัญญาและก็คุณฝ้ายนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวไปที่ผู้เสียหายก่อนเลยคุณนิ่มนะคะคุณนิ่มซื้อทัวร์ไปเที่ยวที่ไหนคะคุณนิ่มคะ
ที่จะไปจุดหมายคือจางเจียเจี้ยนะคะประเทศจีนนะคะค่ะ
ประเทศจีน
วันที่
อ๋อ
3 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2567 ที่เพิ่งผ่านมานี้นะคะ
ที่เพิ่งผ่านมา
ถูกต้องค่ะ
อ้าวแล้วเขาไม่ตรงตามโปรแกรมที่โฆษณาเราอย่างไรคะ
ถูกต้องค่ะ คือในโปรแกรมเนี่ยคือจะต้องไปจางเจียเจี้ยใช่ไหมคะจุดหมายของเราเนี่ยจางเจียเจี้ยแต่ เราแค่ไปลงแค่สนามบินฉางชา และเที่ยวที่แค่เมืองฉางชา ซึ่งเมืองฉางชาไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเลย
อ๋อ
อ่าฮะ แล้ว ทั้งโปรแกรม4 วัน 3 คืนใช่ไหมคะ ก็อยู่ที่ฉางชาไม่ได้เหยียบจางเจียเจี้ยเลย
ด้วยเหตุผลอะไรที่บริษัททัวร์ไม่ไปตามโปรแกรม
เขาอ้
ค่ะ
างว่าเป็นเหตุสุดวิสัยฉุกเฉิน และ บอกว่าทางด่วนปิดไม่สามารถเดินทางได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราขออ้างแค่ว่าคุณจะมาพูดว่าเหตุสุดวิสัยไม่ได้ เพราะว่า ภัยพิบัติฉุกเฉินตรงนี้ คือทริปก่อนหน้าของเรานี่คือ 3-6 กุมภาพันธ์ 2567 แล้วมีทริป
ค่ะ
2-8 กุมภาพันธ์เหมือนกันที่เป็นบริษัทเดียวกัน ไปทริปจางเจียเจี้ยแต่เป็นคนละโปรแกรมแต่ก็ไม่ได้เหยียบ จางเจียเจี้ยเลยเหมือนกัน ซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่า ทางด่วนหรือหิมะอะไรพวกนี้ที่เขาอ้างขึ้นมาเนี่ย มันไปไม่ได้ แต่เขาก็ยังให้เราไป ยัง
ก็ยังขายทัวร์อยู่
ใช่ค่ะถ้ายังดึงดันให้เราไป โดยที่ว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าสภาพอากาศมันปิด แล้วทางด่วนเขาปิด ไม่เดินทางไม่ได้แค่วันเดียวเองนะคะ โปรแกรมตรงนั้นคือ2 ถึง8
อ๋อ ก็ยังให้เราไป
แค่วันเดียวเอง ซึ่งเขาก็อ้างแค่ว่า มันเป็นเหตุสุดวิสัย แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยของลูกทัวร์ ไอ้คำนี้คุณจะใช้ไม่ได้เพราะว่าคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกทัวร์น่ะคุณต้องยกเลิกทัวร์หรือไม่ก็เลื่อนทัวร์ไป ถ้าคุณจะนึกถึงตรงคำนึงถึงความปลอดภัยตรงนั้น
เข้าใจเพราะดูในแง่ของการเดินทางจริงนะท่านผู้ชมปกติก่อนออกเดินทางเนี่ยหัวหน้ากรุ๊ปทัวร์เขาจะต้องโทรมาบอกพี่คะเตรียมพร้อมนัดหมายกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วบางทีลูกทัวร์ก็จะต้องถามว่าอากาศเป็นยังไงบ้างพี่ส่วนมากเรา
ใช่ค่ะถูกต้อง เราจะต้องถามค่ะจะต้องถาม
จะเตรียมใช่ไหมฮะ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นจังหวะที่เขาน่าจะบอกเล่าได้ว่าไม่ค่อยดีนะหรือว่าจะต้องเจออะไรยังไง
ใช่ค่ะ
แต่เขาไม่ได้มีการชี้แจงบอกกล่าวเลยว่า
ค่ะแค่บอกว่ามีอากาศสภาพอากาศคือเลขตัวเดียว
หิมะจะ
แต่ไม่ได้บอกถึงว่าทางด่วนปิดเดินทางไม่ได้ไม่ได้บอกเหตุผล
ซึ่งมันปิดก่อนเราไปแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็จะมีเอกสารที่เขาให้เรามาในระหว่างตรงนั้นเนี่ย คือเป็นเอกสารที่มันเป็น รูปภาพซึ่งแบบ เรามาสืบได้ว่ามันเป็นรูปภาพเก่า
เราสืบได้ยังไงครับว่าเป็นรูปภาพเก่า
เป็นรูปภาพที่มีวันที่ค่ะ 2514
อ๋อเหรอคะอันนี้ก็เลยผิดปกติ
ใช่ผิดปกติตรงนั้น
นะอันนี้คือที่คุณนิ่มเจอนะจางเจียเจี้ยนะ
ถูกต้องค่ะ
ว่าจะไปอยู่เลยนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอคิดก่อนนะเอาอีกท่านหนึ่งคุณฝ้ายอ่ะคุณฝ้ายไปเที่ยวที่ไหนจ๊ะ
ไปเที่ยวที่
อ่ะพูดได้เลยค่ะ
ไปเที่ยวที่ จางเจียเจี้ยกับอี้ชางค่ะ
อือฮึ
ของฝ้ายเป็นทริปเดินทางวันที่2ถึง8
อ๋อที่ก่อนคุณนิ่ม
ใช่
ค่ะก่อนของพี่นิ่มทีนี้พอเดินทางไปถึงปุ๊บ
ค่ะ
ก็ตอนเช้าอะค่ะมีแจ้งว่าเดินทางไม่ได้เนื่องจาก ทางปิดเนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนหิมะตกหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้รอ
อือฮึ
ที่จะนัดหมายการเดินทางก็ให้ทุกคนทานข้าวแล้วก็กลับขึ้นห้องพัก แล้วพอหลังจากนั้น ก็มาแจ้งว่าเดี๋ยวยังไม่แน่ใจว่ารอบบ่ายจะเที่ยวตรงไหนได้จะไปตรงไหนได้อะไรยังไง
อ๋อ
เป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ของฝ้ายเนี่ยคือมันจะต้องอยู่ที่อี้ชางแค่2วัน
ค่ะ
วันที่3เราจะต้องเดินทางต่อไปจางเจียเจี้ย
อือฮึ
แต่ว่ามันไม่เป็นไปตามโปรแกรมสรุป6วันเอ้ย7วัน6คืนนอนอยู่อี้ชางทุกวันเลยค่ะ
แล้วค่าทัวร์เท่าไหร่คะ
ค่าทัวร์ที่ไปเนี่ย10,000กว่าบาทค่ะ
10,000 กว่าบาทอ๋อ
ใช่
10,000 กว่าบาท6 วัน
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ต้องระวังด้วยนะฮะอันนี้ก็มีพิรุธนะ
ของนิ่มจะปรับ
คุณนิ่มเท่าไหร่
ราคา 8,990
ก็เท่ากับ 9,000 แล้วก็อันนี้กี่วันคะ
อันนี้4วัน3คืนแต่จะมีค่าทิปไกด์
4 วัน3 คืน ต่างหาก
1,800 และจะมี option เพิ่มในโปรแกรมคือถ้าคุณไปเที่ยวหุบเขาอวตารเสียเงินเพิ่มอีก720หยวน
เข้าใจ
แล้วก็ดูโชว์
720 หยวนก็คูณ5นะฮะท่านผู้ชม
ค่ะคูณ 5ก็
ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่น้อยแล้วก็มีโชว์อีกค่ะที่ต้องซื้อเพิ่ม
ถ้าคุณอยากดูเพิ่มก็ซื้อเพิ่มคุณอยากขึ้นตึกชมนู่นชมนี่ก็จ่ายเพิ่มนะที่เขามักจะใช้รูปแบบนี้คราวนี้คุณปัญญาไปเที่ยวที่ไหนคะท่านผู้ชมดูไว้นะคะใครไปเที่ยวที่ไหนฟังไว้ด้วยนะฮะเชิญค่ะ
ถูกต้องค่ะ ต้อง ถูกต้องค่ะ
จางเจเจีย4วัน3คืนที่เดียวกับพี่นิ่มครับ
แล้วเขาคิดเงินเท่าไหร่คะ
8,990 บาทแล้วก็ทริปไกด์1,800ฮะทั้งหมด4คนฮะ
แล้วพอไปถึงที่นั่นได้เที่ยวกี่แห่งคะ
ก็จะม
ตามโปรแกรม
ีเป็นเหมือน
ตามไลน์เลยนะ
ถนนคนเดินฮะแล้วก็ วันแรกก็คือที่เดียวก็คือถนนคนเดินกับศิลปะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วก็ไม่ว้าวเลยฮะแล้วก็ พอมาอีกวันหนึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าสวนส้มแต่จริงๆแล้วมันคือสวนสาธารณะแล้วก็จะมีรูปปั้นท่านเหมาฮะซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นแลนด์มาร์คหรืออะไรมันก็เหมือนสวนสาธารณะทั่วไปอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ ต่อมาก็ไปเขาอ้างว่าเป็นหมู่บ้านโบราณแต่พอเราไปถึงจริงแล้วเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวนะฮะมันก็จะเป็นเหมือนบ้านคนทั่วไปแล้วเขาปิดหมดเลยนะฮะมันก็จะมีแบบเหมือนน้ำปล่อยๆมามันเป็นเหมือนอากาศมันเย็นนะฮะแล้วก็ มันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวเลยอะครับเรารู้สึกว่าเหมือน เอ๊ะคุณพาเรามาแบบนี้เหรอ
ค่ะ
นี่ไม่ใช่ทริปทดแทนที่มันจะแบบไปเทียบกันได้เลยนะอะไรเงี้ยฮะ
แล้วเหตุผลที่เขาอ้างไม่สามารถพาเราไปเที่ยวจนครบตามโปรแกรมเขาบอกว่ายังไงคะ
เขาก็อ้างสภาพอากาศฮะ
สภาพอากาศอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วเขาก็ยืนยันเอาเอกสารยืนยันเป็นของปี 2014อะฮะ
อือฮึ
ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันเอ๊ะมันปลอมหรือเปล่าเพราะว่ามันคนละปีกันทำไมคุณมาอ้างงี้แล้วก็เราก็
ผิดปกติ
ค่ะ
ไม่มีใครยอมผมก็เลยไปร้องเรียนที่บริษัทที่ผมซื้อทัวร์เป็นเอเย่นต์นะฮะ
ค่ะ
ทีเนี้ยเขาก็เลย เขาคงไปบอกกับบริษัทต้นสังกัดฮะแล้วทีนี้ ทางไกด์เขาก็มาพูดในรถว่ามีทริปคนในทริปเราอ่ะไปร้องเรียนไม่รู้จะไปร้องเรียนทำไมเพราะว่าเราก็ชี้แจงไปแล้วผมก็เลยยกมือว่าผมเองแหละแต่ผมไม่ได้ร้องเรียนคุณนะผมบอกว่าทริปที่คุณพาไปเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาฮะ
อืม หมายถึงคุณปัญญาพูดกับเขาในช่วงที่อยู่ต่างประเทศเลยใช่ไหมหรือว่ากลับมา
ใช่ผมไลฟ์สดที่ท่องเที่ยวแล้วก็
อ๋อ
ส่งคลิปมาในไลน์ฮะ
ไลฟ์ตรงนั้นเลยค่ะ
อ๋อทั้งสามท่านนี่เป็นซื้อทัวร์จากบริษัทเดียวกันไหมคะหรือว่าคนละบริษัทคะ
บริษัทเดียวกันค่ะ
บริษัทเดียวกัน
ของผมเป็นเอเย่นที่ซื้อที่ศูนย์สิริกิติ์ฮะ
อ๋อเป็นเอเจนต์นะเป็นเอเจนต์
อ๋อค่ะ
ซื้อเอเย่นค่ะเอเย่นเหมือนกัน
ค่ะ เอเย่นในที่นี้นะท่านผู้ชมก็คือหมายถึงบริษัททัวร์ที่เขาขายโปรแกรมเสร็จแล้วบริษัททัวร์เหล่านี้ก็จะนำมาส่งบริษัททัวร์ที่ใหญ่กว่าแล้วก็เป็นบริษัททัวร์ที่ติดต่อกับทางประเทศจีนในเรื่องแหล่งท่องเที่ยวที่พักอาหารที่เขาเรียกว่าแลนด์ทำนองนั้นนะนี่ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่เราพยายามค้นหาข้อมูลในทั้ง3ท่านนะฮะต้องถามทางท่านผอ.นิธิวัฒน์เคยได้รับเรื่องร้องเรียนลักษณะอย่างนี้เข้ามาที่กรมการท่องเที่ยวของเราบ้างไหมฮะ
ลักษณะที่ไปแล้วก็ไปเที่ยวไม่ตรงปกเนี่ยนะฮะก็คือหมายถึงว่า
ค่ะ
<coughs> ขายรายการนำเที่ยวอย่างหนึ่งแต่ไปเนี่ยไปเที่ยวอย่างนึงก็มีมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อยๆใช่ครับก็มีร้องเรียนเข้ามาเรื่อยแล้วเราก็จะ
มีมาเรื่อยๆอ๋อ
รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็รวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็เรียกมาไกล่เกลี่ยส่วนใหญ่บริษัท ก็จะชดเชยให้
แล้วถ้าใครไม่มาไกล่เกลี่ยบริษัทก็รับไปเต็มๆอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
หมายถึงว่าบริษัทไม่มาถ้าบริษัทไม่มาก็จะถูกเพิกถอน
ขออภัยหมายถึงว่าถ้าเกิดลูกทัวร์ไม่มีการมาร้องเรียน
ครับ
นะฮะลูกทัวร์แค่ใช้สโลแกนว่าจำเอาไว้
อ๋อ
<laughs> แล้วบริษัทเขาก็สามารถเดินหน้าขาย
ก็ยังดำเนินการต่อ ใช่
ใช่
ทัวร์ลักษณะนี้ต่อ
ใช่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 
โอ้เหรอคะ <laughs> แล้วทางกรมการท่องเที่ยวเมื่อรู้ปัญหาแล้วเรามีแนวทางแก้ปัญหาจริงจังยังไงได้บ้างคะ
ตอนนี้ก็มีการประชุมมาอย่างต่อจริงๆก็เริ่มหารือกันมาได้สักพักแล้วนะครับจากตัวแทนของผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเองสมาคมต่างๆแล้วก็รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานเพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้แต่ณ ตอนนี้ยังหาข้อสรุป ที่ วินวินทุกฝ่ายเนี่ยยังไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติ
วินวินทุกฝ่าย
ดด้วยข้อปัญหาเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องข้อกฎหมาย หลายๆอย่างนะฮะมัน ก็ต้องแก้ไปที ละส่วน
อือฮึ
ครับถ้าปัญหาเฉพาะหน้าที่กรมการท่องเที่ยวที่เป็นนโยบาย ที่คิดไว้ก็คือว่า เป็นเรื่องเฉพาะหน้าระยะสั้นก็อาจจะแต่ก็กำลังจะดำเนินการนะแต่ก็ยังไม่ได้ดำเนินการก็คือว่าก็อาจจะตั้งเป็น อาจจะโชว์ประกาศรายชื่อให้คนเข้า ทัวร์ชั้นดีอะทัวร์ แบบว่า
ทัวร์มีคุณภาพสามารถเที่ยวได้ตามโปรแกรมครบ
ทัวร์คุณภาพ ทัวร์คุณภาพ คือทัวร์ที่เขาเรียกว่าทัวร์ใหญ่ที่มีคุณภาพให้มาแสดงความเจตจำนงแล้วก็มาขึ้นชื่อกับกรมการท่องเที่ยวแล้วกรมการท่องเที่ยวก็จะประกาศอันนี้คือเรื่องที่กำลังจะทำจริงๆทำแล้วแหละลงมือทำแล้วแล้วก็ประกาศเชิญชวนแล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูข้อกฎหมาย
ค่ะ
หลายๆอย่างอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะประกาศจริงจังนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรารอมานานหรือยังอะ
<laughs>
<laughs> คือต้องเรียนอย่างนี้ท่านผู้ชมที่เคารพปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวช่วงโควิดไม่ว่ากันเพราะโควิดไม่มีใครได้เที่ยวปัญหาก็เหมือนไม่ปรากฏแต่ต้องบอกไปย้อนก่อนโควิดก็มีปัญหาลักษณะอย่างนี้หลังโควิดที่เขาเริ่มกลับมาเที่ยวกันก็มีปัญหามาเรื่อยๆเนื่องจากว่าทางรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราก็ได้รับแจ้งนะฮะลักษณะปัญหาที่ทางรายการรับแจ้งก็คือเป็นลักษณะอย่างเช่นไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะท่านอัยการณรงค์ท่านผอ.บอกจะพาไปชมปราสาท
ครับ ครับ
พอไปถึงที่เที่ยวปรากฏว่าปราสาทปิดซ่อมอ๋อปิดซ่อม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยถามเอ๊ะแล้วเขาเพิ่งปิดซ่อมหรือยังไงทำไมในโปรแกรมปิดซ่อมมา3 เดือน
ค่ะ
ครับ
แต่บริษัท
ยังขายอยู่
ยังขายอยู่
<laughs> ยังขายอยู่
ยังใบชี้ชวนอยู่
ให้ไปถ่ายรูปหน้าปราสาท
ที่กำลังซ่อมนะ
แล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวอย่างอื่นทดแทน
ครับ
อา
แต่ที่ไปเที่ยว ก็ไม่ได้คุ้มกับ
ครับ
ที่ที่เราอยากจะไป
ที่เราจ่ายเงินไปถูกต้องค่ะ
อันนี้คือทางรายการได้แจ้งมารับแจ้งมาหลายท่านและอีกประการหนึ่งนะท่านผู้ชมที่เคารพก็คือไปเที่ยวแล้วก็พาแวะไปร้านค้าบอกเป็นร้านปลอดภาษีร้านรัฐบาลนะฮะแล้วก็ จนกว่าจะได้ ลูกทัวร์ซื้อของพอประมาณหนึ่ง แล้วก็ให้เราออกมาจากที่เที่ยวพอเราออกมาขออภัยไม่ใช่จากที่เที่ยวจากร้านรัฐบาล
ร้านขาย
ไปถึงที่เที่ยวที่เที่ยวปิดแล้วอย่างเช่นไปเวียดนามจะมีไปถ่ายพิพิธภัณฑ์ไปรษณีย์อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อือฮึๆ
ครับ
ไปถึง5 โมงเย็นปิดแล้วอ่ะไม่เป็นไรถ่ายรูปข้างหน้า
ครับ
นะฮะ
อาเหมือนกับว่าซื้อเวลาไปอะผ่านเวลาให้ผ่านไป
มาถึงแล้ว
ใช
อะฮะ
่ใช่อันนี้คือที่ทางรายการได้รับแจ้งมานะฮะท่านอัยการณรงค์คะ
ครับ
คือกฎหมายเนี่ยนะฮะเราช่วยอะไรได้บ้างไหมกับประชาชน
ครับ
ผู้บริโภคก็ว่าได้นะฮะท่าน
จริงคนนั่งถือกฎหมายนั่งอยู่เนาะแต่ขออนุญาต
เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวดิฉันให้ช่วยกัน
เนาะ ขออนุญาตเสริม
ช่วยกัน
เคสนี้ที่เราซักถามเมื่อกี้ก่อนที่เข้ารายการ
ค่ะ
มันมีปัญหาอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งก็คือหลายคนเนี่ยฟังซื้อผ่านเอเจนซี่ เอเจนซี่จะประกอบธุรกิจกันจะบอกใบชี้ชวนได้เนี่ยคุณก็ต้องขออนุญาตกับทางกรมธุรกิจท่องเที่ยวเนาะ
ค่ะ
เอเจนซี่ก็ต้องมี
มีขึ้นทะเบียน
เพราะฉะนั้นหลักการอันที่หนึ่งก่อนว่าเวลาเราไปซื้อธุรกิจท่องเที่ยวเราต้องถามก่อนว่าผมมาซื้อทัวร์กับคุณเนี่ยคุณนำเที่ยวเองหรือคุณซื้อผมให้คนอื่น
อ๋อ
ต้องถามก่อนอันดับแรกนะครับว่าเราก็เคยเจอเหมือนตลอดอะคุณพาผมเที่ยวเองหรือว่าคุณเอาผมไปส่งให้คนอื่นอีกทีหนึ่งเคสนี้เหมือนเอาไปส่งไปให้คนอื่นอีกบริษัทหนึ่งที่เราฟังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วสองก็คือบริษัทที่จะนำเที่ยวต่อจากนี้ไปก็ต้องจดทะเบียนขึ้นกับทางกรมธุรกิจเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าสองคนนี้นะครับมาไม่ทำก็มีโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีมั้ง นะครับแล้วก็มีโทษปรับด้วยน่าจะ500,000มั้งครับที่ดูจากยอด
แต่กรณีผู้เสียหายทั้ง3ท่านที่มานั่งอยู่ในรายการรู้สึกว่าบริษัทจดทะเบียนกับกรมการท่องเที่ยวหมดเลยใช่ไหมคะพวกเราไปตรวจสอบบ้างแล้วด้วยใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ค่ะการซื้อทัวร์แต่ละคนเนี่ย มันจะมีเหมือนกับว่าเอเจนซี่ในการขายทัวร์ใช่ไหมคะแต่จะมี เป็นบริษัทหลักๆที่เป็นแลนด์ของไทยเอาพูดง่ายๆคือเป็นแลนด์ของไทย
รายใหญ่
รายใหญ่ที่จัดทัวร์ตรงนี้
ครับ
ติดต่อกับแลนด์จีน
ครับ
และบริษัทแลนด์จีนแลนด์ไทยนี่แหละค่ะเป็นตัวที่คอยติดต่อเรื่องห้องอาหารเรื่องโปรแกรมทัวร์ทุกอย่างกับทางบริษัทแลนด์จีนแล้วทางแลนด์ไทยเนี่ยก็จะไปขายเอ
ครับ
เจนซี่อะค่ะแต่ละที่อย่างเช่นเราไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเป็นเอเจนซี่แต่ละที่อะค่ะในการขายทัวร์ตรงนี้ให้กับตัวแลนด์ไทยเราเพราะฉะนั้น
แต่ทุกที่ก็ต้องจดทะเบียน
อันนี้ ท่านผมต้องถามคนซื้ออีกทีหนึ่งก่อนซื้อรู้ไหมว่าเอเจนซี่เหล่านี้ไม่ได้เป็นคำทำเอง
ถูกต้อง ไม่ทราบค่ะลูกทัวร์ส่วนมากจะไม่ทราบตรงนี้
เนี่ยที่ผมถาม นี่คือสิ่งที่ผมให้ช่องว่างนะที่ผม
นั่นแหละค่ะคือช่องว่างตรงนั้น ถูกต้องค่ะ
ที่จะให้ผมให้เตือนไว้กับสองก็คือใบชี้ชวนนะครับเมื่อเขาออกใบชี้ชวนมาแล้วเนี่ยเขาจะแก้ไขใบชี้ชวนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเนี่ยต้องเปลี่ยนก่อนเดินทางหรือก่อนจ่ายตังค์นะ
ค่ะ อ่า
หลักคือมันต้องก่อนจ่ายเงินนะครับถ้าคุณจะเปลี่ยนต้องยินยอมและก่อนจ่ายเงินในระหว่างเดินทางมันห้ามทำ
ใช่ถูกต้องค่ะ อือฮึ
ถ้าทำไปแล้วยกเว้นอย่างเดียวก็คือลูกทัวร์ยินยอมกับเหตุสุดวิสัยตอนนี้เขากำลังอ้างเหตุสุดวิสัย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับอ้างเหตุสุดวิสัยในวันนั้นจริงๆกรมการธุรกิจท่องเที่ยวก็ตรวจสอบได้เวลาสอบสวนจริงๆว่าถามไปยังธุรกิจท่องเที่ยวจีนฝั่งโน้นว่าวันนั้นมีเหตุสุดวิสัยไหม
อืม ค่ะค่ะ
นะครับหรือเอาเหตุเก่ามาอ้างเหมือนที่ว่าครับตรงนี้มันหนีไม่พ้นเพราะว่าพยากรณ์อากาศมันก็เห็นอยู่แล้วในวันนั้นในเมืองนี้เพราะมันทั่วโลกมันก็ดูได้หมดนะครับ
ก็ไม่น่าตรวจสอบนานนะถ้าอย่างนั้น ย้อนได้
ในตรงนี้ก็คือในส่วนนี้ห้ามนำทำถ้าทำมีโทษปรับตั้งแต่ 50,000 5,000 50,000 เนี่ย
อ๋อเหรอคะท่านผอ
มีโทษปรับด้วยซึ่งเดี๋ยวทางท่านที่ใช้อำนาจกฎหมายท่านก็ต้องสอบสวน
ค่ะ
พอสอบสวนเสร็จท่านก็จะออกคำสั่ง ในด้านของกรมธุรกิจท่องเที่ยวก่อนเนาะออกคำสั่งเสร็จให้เขาดำเนินการถ้าเขาชี้แจงได้ก็จบไปชี้แจงไม่ได้ก็ต้องมีการจ่ายแล้วก็นอกจ่ายยังไม่พอเนี่ยจ่ายทดแทนให้กับเขาด้วยที่เขาไม่ได้เที่ยวตรงนี้สัดส่วนเท่าไหร่คุณก็ต้องคืนเงินให้เขา
อืม ค่ะ
นะครับสุดท้ายแล้วถ้าจบได้ที่ธุรกิจท่องเที่ยวก็จบไปนะครับ
แต่ถ้าไม่จบ
ถ้าไม่จบธุรกิจท่องเที่ยวก็ต้องใช้อำนาจของเจ้าพนักงานในฐานะนายทะเบียนอาจจะพักใช้เพิกถอนใบอนุญาตแล้วหลังจากนั้นก็ค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยต้องส่งให้สคบในการฟ้องคดี พอสคบรับเรื่องมาก็เข้าคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่มีท่านรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับหลังจากนั้นถ้ามีมติให้ฟ้องคดีแทนผู้ท่องเที่ยวเหล่านี้ก็จะส่งให้อัยการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
เป็นการคนฟ้องคดีแทนให้
นี่คือขั้นตอน
โดยทางนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทก็เลยต้องเชิญบริษัทก็มาคุยแล้วล่ะรอบนี้เดี๋ยวเจ้าพนักงานก็เชิญไป
อือหือ ค่ะ
ก็มีผลอยู่แล้วทั้งบริษัทเอเจนซี่ที่ออกใบชี้ชวนและบริษัทที่รับทัวร์ไป
ค่ะ
ครับผม
แล้วพวกเราทั้ง3ท่านนี่มีการไปร้องเรียนที่กรมการท่องเที่ยวหรือยังคะ
ลูกทัวร์บางคนในคณะมีการร้องเรียนไปแล้วค่ะ
บางคนแต่ถ้าใครยังไม่ได้ร้องเรียน
ค่ะ ค่ะ
ควรไปร้องเรียนใช่ไหมท่านผอคะ
ต้องครับ <laughs> ต้องไปเลย
ต้องไปคราวนี้
ก็เดี๋ยวคุยกันแล้วว่าหลังจากจบรายการเนี่ยเดี๋ยวจะ
งั้นเดี๋ยวผมแถมหลักเชิญ
ค่ะ
ไปแล้วก็ให้ทางทีมงานรอรับเรื่องแล้วครับ
ได้ถามระบบการทำงานของกรมการท่องเที่ยวนะฮะ
ครับ
เวลามีพี่น้องประชาชนไปร้องเรียนการท่องเที่ยวไม่เป็นไปตามโปรแกรมท่านทำขั้นตอนยังไงบ้าง
ครับ
ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนกว่าเราจะได้รู้ผล
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับก็ ก็เดี๋ยวถ้าเนี่ยอย่างมามันมี2ช่องทางนะครับจะ ร้องเรียนแล้วก็ ในช่องทาง อีเมลทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับเขาก็จะมีเขาหน้าเว็บไซต์ก็จะมีบอกว่าใช้หลักฐานอะไรบ้างแล้วต้องบรรยายอะไรบ้างพอเข้าไปแล้วอ่ะเขาจะมีให้กรอกข้อมูลก็ใส่ข้อมูลตามนั้นก็ส่งมาแล้วก็
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็รับเรื่องแล้วก็ส่งต่อนิติกรนิติกรก็จะดำเนินการเรียกแล้วก็รวบรวมข้อมูลว่าเพียงพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพื่อจะพิสูจน์
3 เดือนอยู่ไหมท่านคะ
ที่ผมมาทำงานเนี่ยผมตั้งไว้ไม่ ทำตัวชี้วัดตัวเองไว้ว่าไม่เกิน90วัน
3 เดือน
3 เดือนพอดี
ครับครับไม่ให้เกินนี้ไม่ให้เกินนี้อาจจะเร็วกว่านี้
ค่ะที่ผ่านมาที่บอกว่ามีการปรับได้ 5,000 ถึง
50,000 ครับถ้าจะไม่ผิด
50,000มีการปรับบ้างไหมคะท่านที่ผ่านมาค่ะ
เคสที่ปรับที่ 5,000 ถึง 50,000 ตอนนี้ยังนะฮะยัง
ครับนำเที่ยวผิดไปจากใบชี้ชวน
ยังไม่เคยมีเลยใช่ไหมคะ
นะครับ
ครับยัง
นี่แหละเพราะอาจจะไม่เคยมีหรือเปล่าไม่ทราบบริษัทนำเที่ยวก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ยังไม่เคยเจอการบังคับใช้กฎหมายเอา
ครับ
ครับ
จริงเอาจังหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่า
ครับ ก็คือพินัยเนี่ยเพิ่งจริงๆก็ประมาณตุลาเนาะบังคับ
ครับ
เพิ่งมีเหรอคะ
ใช้ใช่ครับเพิ่งบังคับใช้เมื่อตุลา
อ๋อเพิ่งบังคับใช้ตุลานี้กุมภา
ครับ แล้วก็เคสยังนี้อาจจะเป็นเคสแรกก็ได้
Case study ไป
ครับยังเป็นเคสแรก
หรือบางทีเราจะไปเจอทัวร์ที่ไม่ขายไม่ซื้อบัตรจริง อย่างเคสก่อนหน้านี้ที่2คนผัวเมียที่เราดำเนินการทีดีไปแล้วจับเนี่ยคือเขาไม่ซื้อเครื่องบินให้กับลูกทัวร์เลย
ค่ะ
อืม
ไม่ได้จองโรงแรมเลยอันนี้คือฉ้อโกงเลย
อ่า
อันนั้น
ใช่ค่ะ
อัน
ชัดเจน
อันนี้แต่นี่เขาเนี่ยผมถามเลยตอนต้นว่าได้ไปจริงอะแต่ไม่
นั้นไปอาญา
ค่ะ
ไปจริง
ตรงตามใบชี้ชวน
ใช่
แล้วคุณได้บอกเลิกเขาไหมก่อนหน้าที่จะจ่ายเงินไหมถ้าคุณบอกเขาจะไปไหมกับสองก็คือเมื่อไปถึงแล้วคุณเปลี่ยนแปลงเขาไม่ยินยอม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาเลยทางอ้างเหตุสุดวิสัยไง
เข้าใจ ถูกต้อง
คราวนี้ต้องถามต่อนะคะว่าเอาละเนี่ยท่านผู้ชมที่ชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์บอกว่าปิดเทอมเนี่ยกำลังจะไปเที่ยวพอดี
ครับ
แล้วจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าที่เราซื้อเนี่ยมันจะได้ไปครบไหมของบริษัทนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีการจัดมหกรรมท่องเที่ยวอยู่เร็วๆนี้อยู่แล้วด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วเรา ท่านผู้เชี่ยวชาญในฐานะคลุกคลีกับบริษัททัวร์นะฮะ ดูยังไงครับว่าบริษัทนี้จริงหรือหลอกคะท่าน
ถ้าดูจากข้อมูลทั่วไปนี่ก็จะดูยากเพราะว่าถ้าดูทั่วไปเนี่ย ก็คือเราก็จะเช็คประชาชนทั่วไปก็จะเช็คได้แค่ว่าจดทะเบียนหรือไม่อะไรอย่างนี้ฮะคือส่วนใหญ่ก็จดหมดส่วนว่าจะไปแล้วได้ไปเที่ยวตามนี้หรือไม่ก็ค่อนข้างจะดูยากแต่ว่าสิ่งที่ดูได้ก็คือโทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่
ค่ะ
จะดีกว่าเพราะว่า เจ้าหน้าที่จะให้ข้อมูลได้ดีกว่าถามว่าแล้วทำไมไม่ขึ้นหน้าเว็บขึ้นอะไรตรงนี้ก็เราก็กังวลเรื่องข้อกฎหมายด้วยอะไรหลายๆอย่างว่าบริษัทนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อถือนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้แต่ว่าถ้าหลังบ้านเราสามารถให้ข้อมูลได้
หลังบ้านให้ข้อมูลได้แต่ว่าเป่าประกาศเป็นสาธารณะอย่างนั้นกลัวจะเป็นการไปละเมิดอะไรอย่างนั้นเหรอคะท่าน
นะ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับก็นั้นด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่อง
อ๋อ
ของธุรกิจเขาอาจจะฟ้องกลับได้อะไรเงี้ยถ้าว่ามันยังไม่เกิดเพราะอันนี้ต้องมองนะว่ามันยังไม่เกิดนะมันยังไม่เกิด
แสดงว่าปัญหานี้ยังแก้ไม่ได้
อันนี้ค่ะอันนี้คือเป็นที่หน้าจอตรงนี้คือหมายถึงว่าเป็นเอเจนต์ที่ขายทัวร์นะคะ
ดิฉันว่าเลย นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกทัวร์เนี่ยที่กำลังจะซื้อทัวร์เนี่ยเขาจะไม่ทราบเลยนะคะว่า แลนด์ที่ไทยเนี่ยคือบริษัทอะไร
ครับ
คือแค่รู้ว่าเอเจนต์ตรงนี้เขาก็เช็คว่าโอเคเอเจนต์ตรงนี้ น่าเชื่อถือไหม
ครับ
โดยที่เขาไม่รู้หรอกค่ะว่า
ค่ะ
บริษัทแลนด์ไทยเนี่ยคือบริษัทอะไร
ครับ
เอาไปขายต่อให้ใครไม่รู้นะเอาทัวร์ที่เราไปซื้อ
ถูกต้อง
มีเพจเขาไหมฮะหรือว่าเราไปดูในเพจรีวิวไหมว่าไปเที่ยวจริงค่ะมีได้ไปจริงแล้วมีรีวิวไหม
ไปขายต่อให้ใคร
คืออย่างนี้ค่ะว่าไอ้บริษัทอย่างเงี้ยคือคิดว่าเขาไม่ใช่ว่าไม่ไปเลยทั้งทุกโปรแกรมอาจจะมีบางทริปที่เขา
ครับ ไปจริง
ไปจริง
แล้วก็เก็บภาพนั้นมารีวิว
ถูกต้องค่ะ
คุณนิ่มอยากัจะ
ครับก็ย งดูไม่ได้ชัดเจนดี
ค่ะคุณนิ่มอยากจะเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในปัญหาที่เจออย่างไรบ้าง
ถูกต้อง ไอ ตรงนี้เนี่ยคือในระหว่างที่เราเดินทางเนี่ย เราก็พยายามคุยกับทางไกด์ทัวร์นะคะว่าคุณติดต่อกับทางบริษัทได้เราขอแค่ว่าเนี่ยคุณไม่ไปพวกเราไม่ไปเนี่ยได้ไหม
ค่ะ
หรือคุณจะชดเชยพวกเราได้ไหมเขาก็ไม่ให้คำตอบ ตรงนั้นและหลังจากนั้นเนี่ยคือเขาก็จะให้คำตอบแค่ว่ารอแลนด์จีนก่อน ดูว่าค่าเสียหายมีอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าคุณพาพวกเราไปเนี่ยมันสมเหตุสมผลกับที่เราจ่ายเงินไปหรือเปล่าเราไม่มีโอกาสได้ติดต่อกับหน่วยงานอะไรเลยเพราะเราไม่รู้ว่าตรงหน่วยงานที่เขาจะต้องรับผิดชอบพวกเราเนี่ยคือหน่วยงานตรงไหน นอกจากกรมท่องเที่ยวเขายังท้าทายให้เราว่าให้เราไปที่กรมท่องเที่ยวแล้วไปชี้แจงได้เลย
โอ้สงสัยใครจะเดินทางไปเที่ยวต้องแจกเบอร์สถานทูตประเทศนั้นๆเบอร์สถาน
ใช่ <laughs> นั่นแหละค่ะ
เบอร์ทูตประจำเมืองนั้นหรือเปล่าท่าน
เราก็กลัว
เพื่อหรือว่าช่องทางติดต่อณที่นั้นใช่ไหมคุณนิ่ม
ค่ะ เราก็กลัวนะคะวันที่เราอยู่ที่นั่นที่ประเทศจีนเนี่ยเรากลัวว่าเขาจะทิ้งเราพวกเราด้วยซ้ำไปนะคะ
เป็นธรรมดาต่างบ้านต่างเมือง
ใช่ค่ะถูกต้องแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าแล้วถ้าเกิดเราโดนทิ้งเนี่ยแล้วเราจะติดต่อที่หน่วยงานไหนอันดับแรก
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราคือเราข้อมูลคือพวกเรานี่คือแบบเคว้ง
เข้าใจเข้าใจ
แล้วก็ไม่มีที่เที่ยวอะไรเลยคือเสี
เสียใจ
ยใจเสียอะไรหมดคือบางคน
อันนี้ไปหาความสุขหรือไปหาความทุกข์ไม่แน่ใจ
ทุกข์ค่ะ
โอ
อันนี้นะคะบางคนเนี่ยเท่าที่เรารู้ในลูกทัวร์ที่ทริปเราเนี่ยบางคนเป็นทริปแรกในการท่องเที่ยว
้
ครับ
โอ้เห็นใจ
แล้วมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้บางคนพาพ่อแม่ไปฉลอง
อืม
ของนิ่มนี่คือพาคุณแม่ไปเที่ยวอยากให้คุณแม่เที่ยวบางครอบครัวพาคุณแม่ไปฉลองวันเกิด
เข้าใจ
บางครอบครัวพาแม่ไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องผิดหวังนะ
ซึ่ง
คุณฝ้ายอยากจะเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างไหมคะ
ก็อยากจะให้ตรวจสอบอะค่ะ ว่าแบบอย่างกรณีที่แบบว่า เราเป็นผู้บริโภคอะนะคะซื้อทัวร์ไปอย่างเงี้ย คือเวลาขายเราอย่างเงี้ยคุณมีโปรแกรมให้เราดูก่อนไป แต่เวลาไปถึงสถานที่จริงอย่างเงี้ย มันไปเที่ยวไม่ครบอะค่ะ ด้วยการที่แบบว่าอาจจะมีเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เขากล่าวอ้างอะนะคะว่า เนื่องจากว่าหิมะตกหนักเดินทางไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
แต่ในเคสของฝ้ายตอนแรกฝ้ายก็ไม่ได้ชะล่าใจหรือไม่ได้คิดว่า จะถูกหลอกอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งคือไปลงเรือล่องเรือที่อี้ชางอะค่ะก็จะมีทริปที่ไปทีหลังน้องเขาก็มาทักแล้วก็ขอแลกไลน์ไว้ ทีนี้ทริปเราเนี่ยพอขึ้นจากเรือปุ๊บไกด์พาไปรับประทานอาหารกลางวันเราก็แจ้งว่าไปเดินทางต่อไปไม่ได้เนื่องจากทางด่วนปิดทางด่วนจะการจราจรติดขัดถ้าเราเดินทางไปแล้วเกิดไปติดอยู่ที่เมืองนู้นแล้วกลับมาไม่ทันขึ้นเครื่อง
ครับ
อา
อะไรอย่างเงี้ยใครจะรับผิดชอบค่าเครื่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในระหว่างที่ติดเนี่ยเขาก็เอาเหตุการณ์เก่าเนี่ยมาให้ดูเป็นคลิปวิดีโอใช่
อย่างที่เล่าให้ฟังอืมค่ะ
ว่ามีคนติดแล้วเป็นแบบนี้จริงๆแต่
อา
ค่ะ
เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะณตอนนั้นอะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เก่าแล้วเขาเอากลับมาให้เราดู
กว่าเราจะรู้ก็ต้องกลับมาเมืองไทยมาค้นข้อมูลเนาะอืมค่ะ
คือใช่ๆเรากลับมาเมืองไทยแล้วมาค้นข้อมูลประจวบเหมาะกับน้องเขาอะค่ะไปถึงที่ฝูหลงแล้วส่ง LINE มาว่าพี่คะที่เราลงเรือเจอกันวันเนี้ยตอนเนี้ยหนูอยู่ที่ฝูหลงแล้วหนูได้ไปหนูมาถึง อย่างเงี้ยเราก็เลยตกใจว่าอ้าว
ทำไมของเราไปไม่ได้อืมอืม
ทำไมทริปเราไม่ได้ไป
คนละทางด่วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
หรือว่าเขาอาจจะแบบว่ามีเจ็ตมารับไปหรือว่ายังไง
หรือว่าค่าทัวร์เขาแพงกว่าเราหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าคือทริปเราอะ4บัสคือไม่ได้ไปแล้ว
ค่ะเอาละท่านผู้ชมที่เคารพ
อันนี้น่าสนที่จะเป็นพยาน
นะ
ให้กับทาง ท่านที่สอบสวน
ยังมีไลน์เขาอยู่ใช่ไหม
มีข้อมูลอยู่ใช่ไหมครับ คนที่คุย
มีข้อมูลค่ะ
เนี่ยต้องให้กับทางเจ้าที่ที่สอบสวน
ดี ค่ะ
จะได้รู้ว่าเนี่ยคือจริงหรือเปล่าหรือตั้งใจจะเปลี่ยนอันนี้ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยแล้วถ้าอย่างนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ถ้าฟังตามที่น้องบอกเนี่ยอย่างน้อยมีพยานหนึ่งคนหนึ่งปากแล้วที่ได้ไปจริงจะมาอ้างเหตุสุดวิสัยตามพรบนี้ไม่ได้ละ
อืม ค่ะ
อือฮึ
เพราะกฎหมายมันห้ามจะมานะครับ
ค่ะเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นขอเชิญชวนนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมสนามเป้าบรรเทาทุกข์ถ้าหากว่าใครที่ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเจอเที่ยวไม่ตรงปกนะฮะไม่ตรงตามโปรแกรม
ครับ
ขอให้รีบติดต่อแจ้งมาที่รายการเราเลยนะฮะเราเปิดรับเต็มที่นะฮะเดี๋ยวเราจะนำเสนอเรื่องนี้อีกแน่นอนนะฮะแล้วก็จะพยายามหาหน่วยงานที่ช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะเพราะเราเข้าใจนะเวลานักท่องเที่ยวมาเมืองไทยเราพยายามหาวิธีดูแลความปลอดภัยให้เขาประทับใจแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลคนไทยที่ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยนะคะเราก็อยากให้ประเทศจีนหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยนะสร้างความประทับใจ
ครับ ครับ ครับผม
นะให้กับทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้ทางรายการขออนุญาตนะฮะท่านผอ.ติดตามความคืบหน้านะตามความคืบหน้าเรื่องที่1ก็คือกลุ่มผู้เสียหายเหล่านี้ตามความคืบหน้าเรื่องที่2ก็คือวิธีป้องกัน
ครับ
ต่อไปเพราะถ้าหากว่ายังหาวิธีป้องกันไม่ได้
ครับ
รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ก็คงต้องนำเสนออีกเพราะก็มีคนร้องเรียนอยู่เรื่อยๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้ง3ท่านนะที่เป็นตัวแทนมาบอกกล่าวประชาชนเราจะได้ระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นในการเลือกซื้อทัวร์นะฮะแล้วก็ขอบคุณท่านผอ.ที่กรุณามารับเรื่องตรงนี้นะจากกรมการท่องเที่ยวนะขอบพระคุณทั้ง4ท่านค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวท่านอัยการณรงค์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อนะเพราะว่าช่วงหน้าค่ะเป็นเรื่องนะของคุณผู้ชมค่ะที่เขาเดือดร้อนนะจากกรณีเอารถไปซ่อมนะฮะเอารถไปซ่อมไปเคลมประกันนี่แหละค่ะปรากฏว่าบริษัทที่ซ่อมรถไม่ยอมคืนรถให้เป็นไปได้ยังไงติดตามในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้าค่ะ ท่านสามารถแจ้งเรื่องเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือแจ้งมาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์และช่องทางออนไลน์สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ